สวัสดีครับคุณยายครับ
เออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ตัวผมเองก็ อ่านำเงินที่ เอฟ ซี ฝากมาให้คุณยายหนุ่มครับ มามอบให้กับคุณยายครับ แล้วก็มาถามอ่าเรื่องราวแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายด้วยครับท่านผู้ชม เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาครับ เลขของคุณยายก็เข้า ห้าสี่ ตรงๆเลยเนาะคุณยายครับ
แมน
ก็คือเป็นเลขโค้งสุดท้ายของคุณยายที่คุณยายเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปเนาะ
แมน
ครับ ช่วงนี้เลขของคุณยายเข้ามาสี่งวดติดแล้วเนาะคุณยาย
สี่งวดติดนี่ละ
ครับ อ่าในงวดนี้ครับคุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะ
คันเมื่อคืนนี่ละ
ครับครับ แล้วคุณยายครับแล้วอ่าคุณยายไม่ได้ไปลอกตาบอกครับ
อันหมอเพิ่นเลื่อนไปใหม่อีก
อ๋อ
เออเพิ่นเลื่อนเพิ่นว่าหมอยะโสเพิ่นสิมาหลอกอยู่ศรีเกตเพิ่นหมอทั้งยะโสเพิ่นเลื่อน
ครับครับ
เออ
ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
ก็เลยบ่ได้ไป
ครับเพิ่นนัดอีก
พุ่นละห้อมๆสิสิ้นเดือนพุ่น
เที่ยหนึงนี่มื้อใดครับ ใกล้ๆสิ้นเดือน
เออลูกไผ่เพิ่นว่า
อืม ครับ
ใบนัดอยู่น้ำเพิ่น
อืมก็มี เอฟ ซี เพิ่นถาม
เออ
ถึงคุณยายอยู่ครับเพิ่นก็เป็นห่วง
แมน
ครับก็เดี๋ยวถ้าคุณยายไปคุณยายก็บอกผมอีกเทื่อนึงก็ได้ผมสิได้ซอยเป็นค่าน้ำมันค่าหยังแหน่ครับ
แมน แมนอยู่
ครับครับโอเคเนาะคุณยายเนาะ
โอเค
เดี๋ยวให้คุณยายเว้าความฝันให้ลูกหลานฟังอีกอีกเนาะครับอ่าคุณยายฝันเห็นอีหยังแหน่ครับ
โอ้ย ยายก็ผันบ่ยาวดอกผันสันๆหนึ่งดอกผันว่าได้ลงไปทงว่าสิไปเกี่ยวเขา
ครับ
ก็ถือเกี่ยวถือตาหมากหอยสอบไปนั่นล่ะยายก็ย่างไปก็บ่แม่นว่าหน้านี่ดอกหน้านั่นก็ใกล้ใกล้ๆอันย่างไปจนเหนื่อย
ครับ
จังไปหอดหน้านั่นไปยายก็ว่ายายสิป้งกับตาหมากไว้แจ้นี่ละว่าจังสี่ไปป้งสิป้งตาหมากลงกลมลงผัดเห็นแต่กองเงิน
อืม
เนี่ยเลื่อนมาสิมานั่งบนนี่ว่าสิเก็บเบิ่งเงินก็มีแต่กองเงินสองกองบัดนี้ยายก็ว่าโอ้ยที่มันยายก็ได้ย่อมือนบสาธุอันเทพบุตรเทวดายายก็ว่าจังสี่จังไดน้อสิมาเกี่ยวเขาจังเห็นตั้งแต่กองเงินสองกองยายว่าจังสี่
ครับ
ยายก็ได้บายเบิ่งทั้งสองกองนั่นล่ะมีแต่แบ่งร้อยทั้งสองกองน่ะ
อืม
เออบัดนี้ก็ว่ากุ้มสิกุ้มเก็บกุ้มแหนบเอาเงินนั่นยายก็หูเมื่อเพียงหัน
ครับ
เออผันบ่ยาว
คุณ คุณยายฝันแบบนี้คุณยายว่าฝันดีบ่ครับ
แต่ว่ายายเคยผันอยู่เทื่อหนึ่งห่างห่างห่างเหิงแล้วล่ะหลายปีแล้วล่ะผันเห็นกองเงินจังสี่ล่ะเที่ยวนั้นเลขมันออกหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
แต่หลายผ่านมาหลายสองสามปีแล้วล่ะ
มันเคยออกหนึ่งศูนย์ศูนย์
เออมันออกหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้ครับครับแต่งวดนี้อ่ารอบรอบนั้นคุณยายฝันลักษณะเดียวกันนี่บ่ครับ
ผันลักษณะเดียวกันนี่ล่ะ
ตอนนั้นไปเห็นเงินอยู่ไสครับ
เออตอนนั้นตอนนั้นนั่นยายยังกลับเมื่ออยู่บ้านเก่าอยู่ ผันลักษณะนี่ล่ะพวกมาผันอีกนี่
อ๋อ ก็คือโดนแล้ว
เออมันโดนแห้งแล้ว
จะจำบ่ได้แล้ว
เออเกือบจะจำบ่ได้
ครับครับแต่กลับมาฝันเมื่อคืนนี่
มันนั้นเลขมันออกสมัยยายผันจังสี่นั่นยายกำลังดำหน้าอยู่อันหน้าติดกันขางกันเพิ่นก็เอิ้นบอกเพิ่นมีวิทยุไปพังเลขเนาะแต่ก่อนเนาะ
ครับ
เลขมันออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เพิ่นก็เออในขี้ต้มในงานหน้าเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ยายนั่น
อืม แต่รอบนี้บ่รู้ว่ามันสิออกอีหยังเนาะคุณยาย
แต่รอบนี้มันสิบ่ฮู้คือกันล่ะแต่ว่าก็มันเห็นจังซั่นเนาะ
ครับ
ก็เว้าไปตามผัน
คือ คุณยายคุณยายนี่ไปทุ่งนา
เออ
ที่แรกเนาะความฝันน่ะ
เออความผันไปตรงหน้า
สิไปเกี่ยวข้าวบ่ครับ
สิไปเกี่ยวเขาเฮานี่ล่ะเออ
ครับ ไอ้นาของผู้ใดครับคุณยาย
หน้านี่ก็ว่าหน้าเก่ายายอยู่บ้านเก่าพุ่น
อ๋อครับครับ
เอออันยายไปนั่น
ครับ แล้วในความฝันนี่คือไปเห็นกองเงิน
เออ
มีแต่แบงค์ร้อยแดงจึ่งครึ่ง
มีแต่แบ่งร้อยทั้งสองกองกองก็กองใส่ปลาหญ้าสำนะบ่มีหยังมีหยังเลย
ครับ แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ครับคุณยาย
แดงจึงคืงทั้งสองกองเลย
ครับ คุณยายก็เลยสิเก็บเอา
ก็ก็ก็สิเก็บกำลังสิเก็บเงินแหนบบัดนี้ก็ในพันนั่นก็หูเมื่อเพียงหัน
ตื่นก่อน
ก็ได้เก็บได้หลายใบอยู่ดอกที่แรกนั่น
ครับครับ อืม แล้วเจนี่ให้คุณยายลองตีตัวเลขอ่าเป็นแนวทางให้กับ
คันว่าว่าตามความผันยายเคยผันมาแล้วมันก็มันก็ก็คือว่าล่ะยายก็ว่าแป้เอาอันหาหนึ่งหาสอง
ท่านผู้ชม ครับ
คันแป้เบิ่งเลขเพราะว่ามันเป็นเงินสองกองนะ
ครับครับ
เอาเบิ่งหาหนึ่งหาสองแล้วก็อันเก้าสองมันสองกองแล้วก็เอาอันแบ่งร้อยนำหนึ่งศูนย์
ก็คือ หนึ่งศูนย์
เออ
รอบนี้เอาหนึ่งศูนย์
รอบเออ
บ่เอาบ่เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์แต่เอาหนึ่งศูนย์
เออ
โอเคครับ อันนี้คือตัวเลขของคุณยายเนาะครับ
แมน
นี่ครับท่านผู้ชม ครับที่คุณยายตีตามความเข้าใจของคุณยายเองครับท่านผู้ชมครับ
แมน
ก็คือห้าหนึ่งห้าสองครับ แล้วก็เก้าสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับแบงค์ร้อยเนาะ
แมน
คุณยายเอาบอกว่ารอบนั้นเลขเคยออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ แต่รอบรอบนี้คุณยายบอกว่าเอาแค่หนึ่งศูนย์ก็พอ
เออ
ครับ อ่า คุณยายครับแล้วเก้าสองนี่ก็คือสองกอง
สองกอง
กองก็เก้าสองกองก็สองครับแล้วห้าหนึ่งห้าสองนี่คุณยายตียังไงครับ
แมน ที่เป็นเงินสองกองนั่นล่ะ
อืม
เออก็เลยว่า
ไม่ความหมายความหมายคือเลขห้านี่ตีจากเลขตีจากอะไรเลขหนึ่งตีจากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลขหนึ่งก็ว่าอันคิดว่ามันสิเป็นหาหนึ่งก็สิตีว่านั่นลางเทื่อย่านเพิ่นปีนมามาเป็นหาหนึ่งยายว่าจักซี่ก็สิได้ตีหาหนึ่งนั่น
ครับ แล้วห้าสอง
หาสองแล้วก็คือหมายว่าอันเงินสองก้องก็เลยว่าเอาหาหนึ่งหาสองสี่นะ
อ๋อครับครับ
เออ
ครับโอเคครับ อันนี้ก็คุณยายก็ตีจากความคิด แล้วก็คือของคุณยายเองเนาะ
แม่นมันบ่ทันเห็นตัวเลข
ครับ ครับ
คือคือสุเที่ยวสุเที่ยวน่ะมันเห็นตัวเลขเลย
ใช่
เออกับ อันนี้มัน พันแรกมันสิเป็นจังซี่ล่ะแต่ว่ารอบสองมามันสิมันสิบอกโตเลยนะ
ครับ
เออ
อืม
เออมันเป็นจังซี่ขันพันเทื่อแรกนะ
ครับอ่าเดี๋ยวรอเบิงฝันที่สองของคุณยายนำกัน
รอเบิงพันสองเบิง
ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปต่องวดของคุณยายเนาะ
เนี่ยมันต่องวดเนาะ
ครับ เพื่อมักตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งครับแล้วก็ถ้ามักก็ลองนำไปเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
แมน
ครับ อ่าเลขของคุณยายก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับ
เออ
คุณยายฝันตัวเองไปทุ่งนาครับแล้วก็เจอกองเงินครับสองกองเป็นแบงค์ร้อยครับคุณยายก็รีบเก็บเอาครับท่านผู้ชมเยอะแยะไปหมดครับ คุณยายก็ตื่นครับท่านผู้ชมครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ รถขายมะม่วงวิ่งผ่านพอดีเนาะยายเนาะ
แมน
ครับก็ถ้าเสียงดังหน่อยก็ขอโทษขออภัยท่านกับท่านผู้ชมด้วยเนาะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีครับ มีแต่ความสุขครับในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบแปดนี้กันทุกคนทุกท่านครับคุณยายครับอวยพรให้ลูกหลานนะครับ
เอ อขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อให้รวยรวยเด้อ
ครับสาธุนะยายเนาะ
แมน
ครับครับก็ให้ ออกอีก
ขอให้มัน
ขอให้แตกอีกเนาะยายงวดนี้
ให้ได้ต่องวดอีก
ครับ ถ้า
ยายอยู่พี่ยายก็อธิอธิษฐาน
ครับ
คือกัน
ถ้าถ้าเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่หา
<laughs> ก็ที่เออ
ที่หาเนาะคุณยาย
ที่หา
ครับครับโอเคครับขอบคุณคุณยายหลายๆครับ